สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับนะ พา FC มาดูน้องใหม่ป๋าเหลาครับวันนี้ น้องใหม่นะครับ ก็ รถเกี่ยวนะครับ ตัวแรง ตัวแรงของป๋ามาถึงอู่แล้วครับ แต่เรายังไม่ถึงครับ รถถึงก่อนนะครับ รถเทรลเลอร์โทรไปปลุกครับ เพราะว่าผมตื่นสายพี่น้อง ตื่นสายไม่อยากจะพูดเลย โอ้ นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไม่มีคนอยู่จริงๆ ครับ ป๋าเหลาไปไหนวะ เทรลเลอร์เราก็มีนะครับ แต่ไม่วิ่งครับ ขี้คร้านพี่น้อง เมื่อย <laughs> จ้างครับ สวัสดีครับ มาถึงนานยัง มาไงไม่โทรปลุกกันนะ คนอู้นอน <laughs> เมื่อคืนขนาดจอดนอนอยู่สีคิ้วอ่ะ <laughs> มาถึงบ้านตี 4 กว่าแล้ว <laughs> ตอนโทรถามถึงหนองบุญมากอะ ผมยังนอนอยู่เลย <laughs> โอ้ ผมง่วงนอนจน นี่ครับ ถึงแล้วครับ ถึงอู่แล้ว พ่ออยู่ไส
ไปเอากบ
กบอยู่ไส
อยู่บ้านหนองคะน้า
อ๋อ
หนองคะน้า หัวสาย 12
เออ นี่ครับ สุดจัดครับพี่น้อง รถหล่อ รถหล่อ ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ เมื่อคืนวิ่งเหมือนจรวดเลยครับ รถกระบะหนีไม่ออกครับ ไม่ไหวเลย เสี่ยโดม สุดจัดเลย ของจริงครับคันนี้ โอ้ สภาพก็ ถือว่าสวยนะครับคันนี้ ถือว่าสวย แน่นหนาดีครับ มีข้อต่อโซ่เสียครับ สลักข้อต่อโซ่เสีย เอารถลงนะ เฮ้ย โอ้โห เฮียไม่มองผมเลยเฮียนี่ เฮียไปอย่างเดียวเลยครับ นี่ โอ้ หล่อจัดครับพี่น้อง แหม ไม่ธรรมดาครับนี่ แต่ผมจะกล้าขับลงไหมนี่ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดคอนโทรลนี่เลยครับ ผมไม่ค่อยถนัด control นี้เลย เพราะว่า ผมขับซ้ายครับแต่ control เป็น control ขวานะพี่น้อง เอาไงดีเนาะ โทรหาป๋าดีกว่ามั้ง ป๋าเราก็ไม่อยู่ซะด้วย
บ่ได้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยน โอ้ เฮ้ย นี่ครับมี เขาบอกเขาต่อโซ่ตรงนี้หรือเปล่ามันเสียครับแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่ครับ เสียทั้งโซ่หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ดูสิ เจ้าลูกไง
11โล
โรลเลอร์ล่าง11ลูกตัวเดิน PC 200ครับเฟรมสวยครับ ไม่ผุเลยนี่คานเคินเนาะสวยมากครับคันนี้ คานใหญ่ครับ ช่วงล่างไม่มีราวเลย นี่ คานใหญ่มาก ตัวรถไม่มีผุเลยครับปากคอก็สวยครับ
ลอง
ตู้ปากพี่ไม้ครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาลงครับ
ลงเกียวเลย
ฮะ
ลงเกียวเลย
ลงเกี่ยวเลยก็ซ่อมใต้หาเลยเหรอ ซ่อมหัวฟูเลย ต้องเก็บงานก่อน เก็บงานเปลี่ยน สะพานของเหลวครับ นี่ ทรงมันได้อยู่เนาะ จะได้อยู่เนาะ
เก็บสีโลโลหน่อย
เสียโดมบอกทรงได้ครับ น่าจะ ได้หมดอีกหลายบาทนะครับ <laughs> ถ้าเลยมาถึงใจเย็นครับนอนสบายใจเฉ่ำ
กว่าจะไปเกียวกว่าจะได้เกียวซ่อมอีก
แล้วเรือข้างนั้นแตกว่ายังมีห้อยกูอ่ะ
ฮะบอกมันครบโสมครบครั้ง
มันครบบ่
เฮ็ดจะสิกล้าขับลงวะ ผู้ดำอยู่บ้านหมู่นี่
จักว่ะ
ต้องลองครับ ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ ไม่ธรรมดา
รถจับกระสอบบ่กิน
หื
มันมีอันนี้มา
เขา
มันก็ต่อใส่อยู่สิ
แต่ก่อนมันเป็นสองระบบ
บ่
แต่ก่อนเขาเกี่ยวอยู่บ้านเราต้องมีรองกระสอบนำมีอุ้มนำไหม
อืม
เขาต่อมาเลยเป็นแบบนี้
มันเต็มกระจอกกระสอบน้ำเลือดก็ได้
แม่นเขาปิดแล้วเห็นไหม
หน้าใหญ่ๆ มันเลย
มันเลยมีถาด
เฮ็ดสองระบบมา
แต่ก่อนนี่ มาเกี่ยวข้าวนี่ต้องมี ที่จับแบบจับกระสอบด้วยแบบอุ้มด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนขี้เหนียวครับไม่เอาอุ้มครับ เอากระสอบ เพราะว่าจะได้กินเหล้าครับ ได้กินเหล้า ถ้าจ้างอุ้มไม่ได้กินเหล้าครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อนนะพี่น้อง แต่ถ้าจับกระสอบนี่โอ้ไปหมดบ้านครับ แพงกว่าอุ้มอีก เพราะค่าเหล้าหมดเยอะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่นิยมแล้วครับ ไปเกี่ยวข้าวนี่ โอ้ยโทรบอกแต่แดนหน้า หน้าข่อยมองนั้นมองนี้เด้อเกี่ยวเลย เอาไปขายให้พร้อม สบายครับ รถเกี่ยวนี่เกี่ยวอย่างดี ปีที่แล้วป้าเราพาผมเกี่ยวข้าวผิด เกี่ยวข้าวเขาไปขายรวมกัน6ไร่ครับ เจ้าของนาไปขึ้นบ้านผู้ใหญ่ <laughs> ก็นาเจ้าเดียวแหละ แต่ว่าเขาจำให้คนอื่นทำไหม แล้วเขาลืมบอกน่ะ ว่าเขาจำไป2รู แต่เราก็ซัดหมดเลยแล้ว รูละ3ไร่เนาะ เกี่ยวเสร็จเรียบร้อย ไอ้บอนั่นจะมาเกี่ยวข้าว
หน้าแปลงเดียวกันเนาะ
เหลือแต่ตอน่ะ
หน้าแปลงเดียวกันเคยเดียว
โอ้ <laughs>
งานที่เราเคยเกี่ยว
เออ เจ้าของนาน่ะ ลืมบอกว่าจำนายเขา ไอ้เราก็ซัดหมดเลยครับ เรียบร้อยครับ เอาข้าวไปขายอีกต่างหาก
เคยเกี่ยวหน้าแปลงนี่เคยเกี่ยวเบิด
เจ้าของนาได้ไปเคลียร์เขา แต่คุยกันได้ครับ จ่ายค่าข้าวให้เขา โดยประมาณนะครับนะ เพราะว่าปีนั้นปีที่แล้วข้าวไม่ค่อยสวยครับ แต่ปีนี้น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะว่าบางที่ก็ดำเอาครับ ไม่ธรรมดา โอ้เดี๋ยวเอาลงก่อนครับ ยังไม่กล้าขับลงนะพี่น้องสรุป <laughs> ยังโม้กันอยู่ครับ <laughs> มันคนละ control เนาะ เดี๋ยวลงมายึกยักยึกยักอีก เดี๋ยวเล่นงู เดี๋ยวเล่นงูแสดงอีก ผมเคยนะ กระโดดลงมาตรงนี้แหละ ตกใจครับถอยขึ้นมาคืน <laughs> แล้วกระโดดลงมาใหม่ตกใจถอยขึ้นมาคืนอีก เอาไปตั้งลำใหม่ข้างบนครับ <laughs> กลัวครับ <laughs> โอ้ที่บ้าน เราเคยเห็นเขาขึ้นแล้วมันตกต่อหน้าต่อตาเราครับ แล้วเรากลัวเลยครับ แต่ก่อนผมก็ไม่กลัวนะ แต่คอนโทรลไหนผมขับมั่วลงหมดได้หมดแหละ แต่ทุกวันนี้กลัวแล้วครับ ลูกยังเล็กครับ กลัว ปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอ้ เดินไปเดินมาก็รีวิวไปก่อนครับนี่ น่าจะสุดจัดนะ FC น่าจะสุดจัด
ว่ากันได้ส่วนหนึ่งว่าสิ รถเลยผม เรียนหน่อย ได้ผลไหม
แต่ผม ชอบมากครับ แต่ไม่รู้ว่าป๋าเหลาจะชอบไหมนะแกไม่อยู่ครับ เอาใจกล้าแล้วไปเอาลงก่อนครับ
มือพัดก่อนอันนี้ละ
นี่ครับ เป็น control ขวาอีกอ๋อ
ฮะไปอีกแล้ว
ก้าวลงไหม โอ้แบตเตอรี่
นี่มาเอารถลงก่อน
เขียวๆเลย
โอ้ย
ใช้ได้ไหมไม่รู้นะ โอ้แถมกิ่งไม้มาอีก ของแท้ครับ โอ้โห ล้มหมดลูกปืน เอาเดี๋ยวลองครับ รอนานแล้ว FC รอนานแล้ว